สวัสดีครับสำหรับข้อมูลข่าวสาร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุ รับเงินเบี้ยยังชีพรวม 900 บาท โอนเข้าบัญชีงวดแรก เดือนมีนาคม 2567 กรมบัญชีกลาง ประกาศพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณปี 2567 ได้รับเดือนละ 100 บาท เป็นเวลา 9 เดือน ชี้ว่าจ่ายเป็นไตรมาส งวดแรกเริ่มเดือนมีนาคมนี้ วันที่ 18 มกราคม 2567 นางสาวทิวพรผาสุก รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ประจำปีงบประมาณ 2567 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน ซึ่งจะโอนได้ 2 ช่องทาง ได้แก่ 1. บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือ 2. บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกกับบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชี หรือผูกกับพร้อมเพย์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่น โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือขอรับยืนยันแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่กรมบัญชีกลางหมายเลข 022706400 ในวันเวลาราชการ เช็คยอดเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมกราคม กลุ่มหัวทอนได้สูงสุด 2,700 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขึ้นรถไฟฟ้าสีแดงได้แล้วเช็ควิธีใช้สิทธิ์ เช็คยอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนนี้ กลุ่มหัวทอนได้สูงสุด 2,400 บาท ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเพื่อชมคลิปต่อไป และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ